Yeah. Came at 17. Damn.
ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาการมาเยือนของโควิด-19 กองทัพบกใช้พื้นที่ในค่ายทหารเกือบทุกจังหวัดเป็นฐานบัญชาการเพื่อดูแลช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ค่ายทหารได้ถูกนำมาใช้เป็นเสมือนบ้านสำหรับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อ โรงพยาบาลค่าย 37 แห่ง ถูกปรับเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลสำหรับรักษาผู้ป่วยโควิด ในจังหวัดที่มีการระบาดสูง พื้นที่ทหารมีการจัดตั้งศูนย์คัดกรองและรักษาผู้ติดเชื้อโควิดแบบครบวงจร ณ สโมสรทหารบกกรุงเทพมหานคร และศูนย์คัดกรองในต่างจังหวัด แปลงเกษตรและที่ดินในค่ายทหารหลายแห่ง ตามโครงการทหารพันธุ์ดี ได้นำผลผลิตไปแจกประชาชน ลานจอดรถถนนในค่ายถูกปรับเป็นพื้นที่ตากข้าวช่วยชาวนา เพราะตระหนักเสมอว่า แผ่นดินทุกตารางนิ้วเป็นของประเทศไทยและคนไทยทุกคน ค่ายทหารถือเป็นทรัพย์ของแผ่นดิน ที่กองทัพบกได้นำมาใช้อย่างคุ้มค่าเพื่อประชาชน